โลปเกสวาสุจาภเพจกัตตโปญตาตัสมาปณิติจเอตมังคลมุตตมัง
สาธุ
นั่นแหละ จะได้ไม่ต้องกล้ากระดุกกระดิก
อืม อืม เอาเนาะ ก็ขอสาธุอนุโมทนา ญาติโยมทุกคน มาอีกรอบหนึ่งมาวันนี้ มาประชุม เรื่องธรรมะมาอีกรอบหนึ่ง เพราะว่า ธรรมะ เราต้องรักษา เราต้องรักษา ธรรมะใกล้ๆว่าเมื่อที่เรามารักษาร่างกายของเรานะ เรารักษาร่างกายของเราถ้าเราไม่รักษาร่างกายของเรา ก็จะมีโรคภัยก็เกิดขึ้นนะถ้ากินอาหารไม่ดี กินหวานเกินไปกินมันเกินไป กินมากเกินไปกินน้อยเกินไป แต่ก็ไม่ถูกกับธรรมชาติของร่างกายนะไม่ถูกกับธรรมชาติของร่างกายแต่ก็มีโรคเจ็บ ขึ้นมาในร่างกายเราก็ไม่สบายนะทางร่างกายนะ ทางจิตก็เหมือนกันนะจิตก็ชอบอยู่กับธรรมะนะเป็นธรรมชาติของจิตนะที่เรามาฝึกในพระพุทธศาสนาความจริงอันนี้ก็เป็นธรรมชาติของทุกคนนะทั่วโลกนะใครรักษาธรรมะก็นั้นก็ ใจก็อยู่สบายนะถ้าใครก็ออกจากธรรมะใจก็ไม่เคยสบายนะเป็นทุกข์นะ เนี่ยนั้นก็ในพระพุทธศาสนาเราก็สอนแต่เรื่องทุกข์เรื่องสุขนะเรื่องทุกข์เราเรื่องทางออกจากทุกข์ นี่แหละ ก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันเราก็บางทีเรียกเป็นคนอิสลามเป็นคนคริสต์เป็นคนพุทธในความจริงก็เหมือนกันหมดนะ ถ้าเราอยู่กับธรรมะนะเราก็คนคริสต์ก็อยู่สบายนะอยู่กับธรรมะชาวพุทธก็อยู่สบายอยู่กับธรรมะก็อิสลามก็อยู่สบายก็เป็นอย่างนั้น นะเราก็ชอบ มนุษย์ความจริงนะมันไม่มีใครชอบขาดศีลห้านะไม่มีใครชอบเลยนะ ฆ่าสัตว์ความจริงก็เราไม่อยากทำนะ ลักทรัพย์ก็เราไม่อยากทำเราไม่อยากทำผิดในกามนะเราไม่อยากพูดมุสาวาทาเราไม่ชอบเมานะ แต่ว่าก็กิเลสมันเข้าเพราะกิเลสเราเข้าถึงในใจนะเราก็ จึงจะทำให้เราเมาถึงเราก็คิดว่าก็เราก็ชอบไปอย่างนั้น แต่ความจริงศีลห้าในพุทธเจ้าบอกว่าก็เป็นธรรมชาติของพวกเรานะ ถ้าเรารักษาศีลห้าไว้ใจก็อยู่สบายนะใจก็อยู่มีความสุข นะความสุขนั้นก็ไม่ต้องไปหาอะไรมากมายข้างนอกนะ พอเราก็ ความสุขที่เกิดจากธรรมะพอความสุขนั้นก็ดับไป เราก็ต้องวิ่งไปหาข้างนอกวิ่งก็ต้องไปวิ่งไปทางตาทางหูทางลิ้นทางใจ มหามากนะแต่ว่าถ้าเรามีอยู่ในธรรมะเราก็พอดีพอดีนะ เราก็อยู่พอดีพอดีกำลังดีไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปนะเราก็ไปอย่างนั้น นะเพราะว่า ธรรมะก็คือธรรมชาติของมนุษย์เรานี้แหละนะเราก็อยู่ในศีลห้านั้นเราก็เป็นทำบุญทำทานนะ ทุกคนก็ชอบให้นะเราเป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะทุกคนก็ชอบให้ ชอบทำทาน แต่ถ้าเราไม่เคยทำ เราก็ไม่รู้ เราก็ไม่รู้ว่าชอบไปอย่างนั้นนะ ถึงจะมีครูบาอาจารย์สอนเรื่องบุญเรื่องทานนะอย่างที่เรามาทำ ใส่บาตรบิณฑบาต ใส่บาตรพระ หรือว่าเขามาวัดเราก็ถวายของกับพระภิกษุสงฆ์ หรือว่ามาช่วยเพื่อนอันนี้ก็เป็นทานเหมือนกันนะช่วย มาบริจาคมาสร้างโรงพยาบาลมาสร้างโรงเรียนเป็นบุญเท่านั้นนะเป็นทานเท่านั้นนะจริงมนุษย์เราก็ทั่วโลกนะก็ชอบทำนะชอบทุกคนนะเราชอบให้นะ แต่ถ้าไม่สอนก็บางทีเราก็ลืมไปนะลืมไปลืมที่เราชอบไปทางนั้นนะ นั่นก็เราก็ไปอยู่ในธรรมะนะแต่ใจก็เคย อยู่กับธรรมชาตินะอยู่กับธรรมชาติที่เราเกิดมา นั่นก็ใจก็ ใจเย็นนะใจเย็นนะมันเหมือนว่าเราก็ถ้าร่างกายเราแข็งแรงเราเกิดอะไรก็ตามไปเราก็ไม่เป็นโรคเป็นไข้ตามนั้นแต่ว่ามาโควิดหรือว่ามาไข้หวัดใหญ่ไข้หวัดนู่นนะแต่เราก็เป็นติดมาก็สักพักหนึ่งเราก็หายไปแล้วเพราะว่าร่างกายเราแข็งแรง งั้นก็จิตใจก็เหมือนกันนะจิตใจก็ถ้าเราอยู่กับธรรมะ เราก็เจอทุกข์ในโลก บางทีมีคนตายที่เรารัก หรือว่ามีอะไรเกิด ในโลกก็เราก็เป็นทุกข์ไปก่อนแต่ว่าพอเราก็อยู่กับธรรมะเราก็สู้นะใจก็สู้ใจก็ค่อยๆกลับมาอยู่กับ มีความสุขเพราะว่าก็อยู่กับธรรมะ อยู่กับความรู้อยู่กับปัญญาก็เข้าใจว่าก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดมาอยู่ในโลกนี้ก็ต้องดับไปอันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดานะ เราก็เกิดแก่เจ็บตายทุกคนนะบางทีเราก็ อยู่เดียวกันสักพักหนึ่งแล้วพอสักพักหนึ่งนั้นก็เดี๋ยวจะค่อยๆหายไปอันนี้เป็นเรื่องธรรมดา นั่นก็เราเข้าใจไปอย่างนั้นก็ใจก็อยู่กับธรรมะก็ใจก็สบาย นั่นก็ ธรรมะก็นี่แหละธรรมะของพระพุทธศาสนาก็คือว่ามันรักษาสุขภาพ ของจิตใจไว้นะก็ทำใจให้เย็นทำใจให้สบายทำใจให้มีอดทนนะ นะพอเราก็ไม่รู้ธรรมะถ้าเกิดทุกข์ในโลกเราก็เจออะไรที่เราไม่ชอบ นะเราก็เป็นทุกข์โอ้นะทุกข์ทำไมเกิดไปอย่างนั้นทำไมเกิดไปอย่างนั้น ก็มันเป็นธรรมดาเป็นปกติธรรมดาของชีวิตมันเกิดได้ทุกอย่างเลยนะมนุษย์โลกนะ มนุษย์โลกมันเป็นโลกแบบนี้จริงๆนะมนุษย์โลกมันเกิดได้ทุกอย่าง คนก็ทำดีมั่งทำไม่ดีมั่งก็เนี่ยที่มาเกิดนะ ถ้าคนก็ทำดีเราก็ชมอยู่นะแต่คนไม่ดีก็เราก็ว่าอยู่ แต่ว่าก็มันมีตอนแต่สมัยนู้นตอนมีประวัติศาสตร์นะสมัยพุทธกาลก็มีทุกอย่างเหมือนกันนะพุทธเจ้าก็ยังโอ้โหนะก็ท่านก็ นะจนสุดท้ายก็ท่านก็เปลืองมันหลบในป่าเลยนะมันท่านก็มันเห็นว่าก็โอ้โหมนุษย์นี่ก็มันทำได้ทุกอย่างจริงๆนะทำก็เขาไม่กลัวนะบางคนก็พอเราก็มันไม่ได้อยู่กับธรรมะเราก็ออกจากธรรมะก็ทำทุกอย่างนะ นั้นก็เราก็พยายามนะพยายามมาดูเข้าใจในพระพุทธศาสนาว่ามาทำอยู่กับธรรมะแน่นะ ธรรมะก็บางทีเห็นว่าก็เราก็ทุกคนเราก็โอ้คนมนุษย์เรานี่ก็ชอบสนุก นะชอบไปนู่นชอบไปนี่ชอบอะไรพอนั้นก็ ใจก็พอเราก็อยู่กับธรรมะเราก็ค่อยๆเบื่ออย่างนั้นนะชอบความสุขที่มันปลอดภัยนะชอบความสุขที่มันอยู่ภายในนะชอบความสุขที่อยู่กับธรรมะนะชอบไปทำบุญทำ ที่อยู่ที่เป็นกุศลนะเราก็ชอบอยู่ไปดังนั้น นั่นก็เป็นความสุขทุกวันเลยนะเป็นความสุขทุกวัน นะยิ่งกับเราก็ภาวนาก็ยิ่งเราก็สบายเลยนะยิ่งก็ใจก็ อยู่กับสิ่งที่กุศลอยู่กับสิ่งที่มีแสงสว่างนะ เราก็มีแสงสว่างอยู่ในใจ โอ้นี่แหละใจจะค่อยๆขยายไปเลยนะเข้าใจก็ขยาย นี่เราก็เข้าใจในเรื่องนั้นนะอะไรก็เนี่ย เป็นธรรมชาติเท่านั้นนะเนี่ยก็ไม่มีตัวไม่มีตนเลยนะ ไม่มีตัวไม่มีตน ตอนเรามาเข้าแรกๆนะคนในโลกก็สมมาก็ โอ้ถ้าไม่มีตัวไม่มีตนกลัวนะโอ้ถ้าเป็นอะไรเนี่ยไม่มีตัวไม่มีตนแต่คนก็มีธรรมะสบายเลยนะไม่มีตัวไม่มีตนสบายแล้วนะ เนี่ยก็เป็นอย่างนั้นจึงจะ ได้เกิดขึ้นมาธรรมะเกิดขึ้นมานะก็ คนที่มาเข้ามาได้จึงธรรมะนะเวลาแห่งเกิดเวลาแห่งแก่เวลาแห่งเจ็บเวลาแห่งตาย ก็สบายนะเพราะว่าเห็นความจริงนะเห็นธรรมะนะ เราก็กลัวแก่กลัวเจ็บกลัวตายนะเพราะว่าเราก็ยังติดอยู่ใน ติดอยู่ในตัวตนนะนั่นก็เราพยายามเข้าใจนะอันนี้เป็นเรื่องที่เข้าใจยากนะอันนี้ก็ต้องค่อยๆเข้าใจนะค่อยๆเข้าใจโอ้เป็นอย่างนั้นจริงๆพอได้ยินมาบ่อยแล้วเราก็ได้ยินมาตอนเป็นเด็กนะพระก็สอนมาแบบนี้แล้วไม่เคยสอนอย่างอื่นนะกับพระก็สอน เรื่องเกิดแก่เจ็บตายเราเห็น ทำให้เข้าใจให้พวกเราเข้าใจว่าก็นี่ก็เป็นเรื่องปกติแหละนะแล้วพอเราก็เข้าใจว่าเป็นเรื่องปกติเราก็ใจก็ค่อยๆถอยไปอย่างนั้นนะถอยอยู่กับธรรมะ นะเราก็อยู่กับธรรมะก็สบายกว่า นะเราก็อยู่ธรรมะยังไงก็เราก็รักษาศีลนะเราก็ทำบุญทำทานแล้วก็ภาวนาแค่นั้นนะอันนี้ก็เป็นที่พึ่งของเรา เนี่ยที่เราพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิเราก็พึ่งกับพึ่งที่มันพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เราก็พึ่งใน ศีลธรรมภาวนานี่แหละนะเราก็ทำไปอันนั้นเป็นสิ่ง ที่เราอาศัยนะ นั้นก็ใจก็ไปอยู่ที่ไหนก็อยู่สบายไปทำอะไรก็อยู่สบายนะ นะแค่นั้นนะสามคนนี้ก็เรารักษาไว้นะ เราคนโบราณก็เขาก็ เวลาปัจจุบันนี้ก็พวกถ้ามีมนุษย์เกิดขึ้นเราก็ดีใจนะแต่สมัยก่อน เวลาคนเกิดเขาก็ร้องไห้นะมาร้องไห้เพราะอะไรนะเพราะว่าถ้ามีความเกิดก็ต้องมีความตายนะเราลองร้องไห้มาก่อนตอนเกิดนะพอร้องไห้มาครั้งเดียวปุ๊บก็มันอยู่สบายแล้วอยู่ก็มีความสุขกันแล้วนะ นั่นก็เราก็เข้าใจไปอย่างนั้น นะก็เข้าใจในเรื่องเกิดแก่เจ็บตายแล้วก็ใจก็ค่อยๆเฉยไปนะ เฉยไปอย่างนั้น แล้วก็เราก็ภาวนานะเวลาภาวนานี่ก็นี่แหละที่เรามานั่งเดี๋ยวนี้อันนี้มันเรียกว่าภาวนา ภาวนาก็คือว่า เราก็ฟังเทศน์ฟังธรรมเราพยายามให้เข้าใจนะให้เข้าใจความหมาย ของธรรมะนะ พระพุทธศาสนาก็เป็นศาสนาปัญญาไม่ใช่เป็นศาสนาบังคับนะพระพุทธเจ้าไม่เคยบังคับใครเลยนะเราก็ไม่บังคับใครจะต้องรักษาศีลห้าหรือว่าบังคับทำบุญทำทานนะก็บังคับภาวนาไม่มีเลยนะ ไม่เคยลบสงครามเลยนะพุทธศาสนาศาสนาเดียวในโลกนะที่ไม่เคยรบสงครามกับใครเลยนะ เพราะว่าเราก็รักสันติภาพนะเราก็ เกิดจาก ชอบเนี่ยมาเป็นศาสนาที่เกิดจากปัญญาก็คือว่าเราก็เข้าใจว่า นะถ้าเรามาเข้ามาถึงใจแล้วแต่จะมาเกิดเองนะถ้าเกิดเองนะทุกคนก็เป็นอย่างนั้น นะถ้าเราบังคับก็คนก็สมมาก็ไม่ชอบนะมนุษย์เราก็ไม่ชอบบังคับ ถ้าบังคับก็ไม่ไปแล้ว นั่นก็พุทธเจ้าก็เข้าใจในจุดนั้นแล้วก็ สอนมีอุบายนะมีอุบาย สอนมีอุบายนะจึงจะให้ คน ที่รุนแรงก็ให้เข้าใจนะ แบบองคุลิมานี่แหละนะองคุลิมานี่แหละหลวงพ่ออาจารย์พุทธเจ้าก็ใช้อุบายนะเอาอิทธิฤทธิ์มาแสดง ถึงองคุลิมาก็ได้ศรัทธาท่านนะแล้วก็กลับตัวได้เลยตอนได้เป็นโจร นะครับ999คนก็กลับมาได้เป็นพระอรหันต์นะได้นะนั้นก็พระอรหันต์ก็อยู่ในใจของทุกคนแล้วนะมีอยู่ในใจของทุกคนแล้วนะ ไม่ว่าถ้าเราไม่ทำเราก็ไม่เจอหรอก นะเพราะนิพพานก็อยู่ในใจเนี่ยนะนิพพานก็เป็น นะเป็นถ้า โลภะก็ตัด โมหะก็ดับ โทสะก็ดับเนี่ยก็นิพพานนะเราก็ไม่ติดแล้วก็คือว่าในนิพพานนั้นก็ ใจไม่ติดแล้วนะใจก็กลับมาเป็นธรรมชาตินะ นั่นก็พระอรหันต์ก็เป็นธรรมชาติไปหมดเลยนะไม่มีอะไรเลยนะ พระอรหันต์ก็ไม่เรียกว่าเป็นคนธรรมดาแล้วนะ ก็คนธรรมดาก็เป็นเราเป็นคนเขายังติดอยู่ในสิ่งที่เกิดมานะแต่ถ้าเราไม่ติดมาในสิ่งที่เกิดมามันไม่ใช่ของเราแล้วนะ ถ้าร่างกายนี้ก็เราก็ไม่ติดกับร่างกายนี้ก็มันไม่ใช่ของเราแล้วนะถ้าไม่ใช่ของเราแล้วก็ถ้าร่างกายนี้ก็เกิดมาร่างกายนี้ก็ดับนะถ้าไม่มีใครเกิดก็ไม่มีใครตายนะอันนี้ก็อิสระของพระอรหันต์นะเกิดมาแล้วดับมาแล้วก็มีสังขารเท่านั้นเป็นทุกข์เท่านั้นนะไม่ใช่ของเรานะพออยู่ในนั้นก็เป็นอิสระของจิตนะ นี่แหละธรรมะแท้จริงนะเราก็ไปอย่างนั้นนะไปพยายามให้เห็นพยายามให้เข้าใจนะพยายาม ทำในธรรมะก็นี่ก็ ต้องเข้าใจนะถ้าเราไม่รักษาศีลเราไม่ทำทาน ปัญญานั้นก็ไม่เกิดขึ้นหรอก นะนั่นก็ถึงจะเราก็พุทธเจ้าก็สอนทุกคนอย่างนั้นนะ เอารักษาศีลให้ดีนะแล้วก็ทำทานให้ดี เพราะนั้นก็เวลามาเข้าถึงภาวนานะเราก็เข้าใจได้ง่ายๆ เป็นสมาธิที่มีแสงสว่างอยู่ภายในนะแต่ถ้าว่าไม่มีบุญ เราก็ทำภาวนาเราก็ สมาธิที่เกิดก็มันไม่สว่างนะนั่นก็เป็นนี่เป็น สำคัญในพระพุทธศาสนาต้องให้ครบนะต้องให้ครบ ต้องให้ครบให้จึงเป็นมรรคได้นะมรรคองค์แปดนะก็มี8ข้อสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจา กัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสติสมาธิเนี่ยต้องรวมกันนะต้องรวมกัน8ข้อ นั่นก็เราก็เอาสิ่งที่กุศลเอามาผสมกันในใจนะเอาสิ่งที่อกุศลก็ออกจากใจนะ นั่นก็เกิดเป็นมรรคได้นะพอเราก็เป็นมรรคเราก็ไม่ติดกับ อะไรแล้วนะพอเกิดสิ่งที่กุศลสิ่งที่สว่างก็เกิดมาในใจแล้ว ใจก็เคยมีที่พึ่งแล้วนะมันมีที่พึ่งที่อยู่ภายในนะพอมีที่พึ่งที่อยู่ภายในนะภายนอกก็ไม่ต้องอาศัยแล้วนะสิ่งที่นั้นก็ไม่ต้องอาศัยหมดแล้วนะก็เป็นร่างกายก็ไม่ต้องอาศัยแล้วนะไม่ใช่ของเราแล้วไม่เป็นไรนะปล่อยไป นั้นก็เป็นธรรมะก็สอนให้ต้นแต่ต้นนะเราก็อยู่ที่ไหนก็เราก็ไปได้เลยนะไม่ต้องรอหรอกนะบางคนก็โอ้ มานั่งสมาธิก็ต้อง ทำต้องใจให้สงบก่อนอย่างเงี้ยอันนี้ก็ใจก็ไม่สงบก็ยังภาวนาไม่ได้หลวงพ่อนะก็พูดอย่างนั้นเอาแต่ก็ไม่ภาวนาก็มันใจก็ไม่สงบหรอกนะเราก็ต้องภาวนาเราก็ใจไม่สงบก็ว่านั้นก็ไม่เป็นไรนะเราก็รู้ไปเฉยๆนะเราก็ต้องทำนะถ้าเราไม่ทำก็ใจก็ไม่สงบหรอกนะก็เป็นอย่างนั้น <coughs> เราก็ต้องภาวนาก่อนนะถึงจะได้ใจเข้าถึงธรรมะได้นะนั้นก็ การภาวนาเนี่ยก็เป็นเราก็ทำมันก็เป็นหน้าที่ของเรานะเป็นหน้าที่ไว้ ก็ดีที่สุดเราก็ทำไปทุกวันทุกวันทุกวัน นะก็เป็นเราก็อยู่กับในพระพุทธศาสนา อย่างนั้นก็ชีวิตของเราก็เจริญนะ ชีวิตของเราก็เจริญด้วยเราไม่เข้าใจเอ๊ะมันเจริญมาทำไมนะ ทำมันเจริญเพราะว่านี่แหละเรารักอยู่กับธรรมชาตินะ ถ้าเราอยู่กับธรรมชาตินะก็อะไรก็ตามมาที่เป็นของเราก็มาเลยนะ แต่บางที่นะก็เป็นของเราแล้วเราไม่ถึงเราสักทีหนึ่งนะเพราะเราไม่ได้อยู่กับธรรมะนะ ก็เป็นไปได้นะเราก็มีสิ่งมารอแล้วนะมีสิ่งมารอแล้วเมื่อเราก็สร้างบุญสร้างทานมาเยอะแล้วแต่ว่ารักษาศีลไม่ดีบางคนก็เป็นอย่างนั้น พอทำบุญมาทานมาเยอะแล้วแต่ศีลก็ไม่รักษาก็สุดท้ายเราก็ไม่ได้เกิดไปไม่ไปสวรรค์ไม่ได้นะไปสวรรค์ไม่ได้ ไปเทวโลกไม่ได้ นั่นก็บุญที่เรามาทำก็ไปถึงเราไม่ได้นะพอเราก็อาจจะเกิดเป็นเปรตหรือเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานตามสิ่งที่เราไม่รักษา นั่นก็เนี่ยก็บุญที่เราเคยทำก็ต้องรอก่อน นะเราก็เป็นมนุษย์ก็เหมือนกันนะบางทีเราก็โอ้มันมีแล้วบุญก็ทำมาเยอะแล้วก็แต่ว่า ไม่ถึงเราสักทีหนึ่งนะนั่นก็เราก็ต้องภาวนาไปเรื่อยๆ ก่อนนะพยายามให้เข้าใจในจุดไหนในใจก็ยังไม่เข้าถึงธรรมะ เราพยายามจุดนั้นก็ให้ดีขึ้นนะก็เป็นทุกวันทุกวันก็พระก็ภาวนาอย่างนี้เลยก็ดูว่าก็จุดไหนก็ยังไม่ตรงกับธรรมะไอ้จุดไหนก็ ยังเป็นกิเลสนะจุดไหนก็เป็น ยังไม่เป็นธรรมะนะ เนี่ยเพราะว่าในธรรมะเราก็เป็นว่าก็บางทีเราก็เข้าใจบางทีเราก็ไม่เข้าใจบางทีเราเห็นบางทีเราไม่เห็น นะเพราะว่าเราก็มีอวิชชาเนี่ยตัวต้นเลยนะพุทธเจ้าก็บอกว่าตัวต้นของปัญหาทั้งหมดของมนุษย์ก็คืออวิชชานะเราไม่รู้เรื่องนะเราไม่เห็นตรงกับธรรมะ นะก็เป็นอย่างนี้ทุกคนของพวกเราก็เป็นอย่างนั้นเราก็ต้องค่อยๆไปค่อยๆไปพยายามให้เข้าใจพยายามให้เข้าใจทำให้ความเข้าใจก็เกิดขึ้นนะทีละนิดทีละหน่อยเรียกโยนิโสมนสิกานะให้ปัญญาในระลึกถึงในธรรมะให้ได้ไปเรื่อยๆทุกวันทุกวันนั่นก็ความเข้าใจก็เคยเกิดมาขึ้นปัญญามาขึ้นพอปัญญาก็มาขึ้นอวิชชาก็น้อยลงนะอวิชชาก็น้อยลงออกบางทีก็เราก็เข้าใจ อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองเราสิ่งที่ตาสมัยก่อนเราก็คิดว่าไม่เป็นไรความจริงก็เป็นสิ่งที่ต้อง เป็นไรนั่นแหละก็สิ่งที่เราก็คิดว่าเป็นอะไรก็ความจริงก็ไม่เป็นไรนะนั่นก็ที่เรามาต่างกันที่พวกเราก็ปุถุชน ทั้งหมดในที่เรามาต่างกับพระอรหันต์เนี่ยก็ เป็นเพราะว่านี่แหละสิ่งที่พระอรหันต์บอกว่าไม่เป็นไรเราก็คิดว่าเป็นอะไรนะสิ่งที่พระอรหันต์ก็บอกว่าเป็นไรแล้วเราก็คิดว่าไม่เป็นไรนะพอเป็นอย่างนั้นเราก็เข้าใจไม่ตรงกับธรรมะนะเพราะว่าเขาไม่เข้าใจตรงกับธรรมะเราก็ทำก็ยังเป็นกิเลสอยู่นะยังเป็น ทางที่พาเราไปต้องเจอทุกข์อีกนะ นั้นก็เราก็ค่อยๆไปนะสิ่งที่เราเข้าใจแล้วเรารักษาไว้ อันนี้ก็เรียกว่า ธรรมะตุธรรมะปฏิบัติก็คือว่าธรรมะที่เราเข้าใจแล้วเราภาวนาตามที่เราเข้าใจ นะพอเราเข้าใจธรรมะแล้วบางคนก็ บางทีเราก็เข้าใจ เข้าใจธรรมะแล้วแต่เราไม่ทำตามที่เราเข้าใจบางทีเราเข้าใจแล้วโอ้เติมเราก็ไม่ดีเข้าใจแล้วเห็นแล้วแต่ก็ยังเติมอยู่เลยนะ นั่นก็มันเรียกว่าเราก็เข้าใจแล้วแต่เราไม่รักษาไว้นะเพราะเราก็เข้าใจแล้วแต่ไม่รักษาไว้สิ่งที่เราเข้าใจก็เสื่อมแล้วนะเสื่อมไปอีกนะแล้วสุดท้ายก็เราก็ไม่เข้าใจแล้วสิ่งที่เราเคยเข้าใจก็หายไปนะ อันนี้ในพระพุทธศาสนาก็ไม่มีขึ้นอย่างเดียวนะก็มีถ้าเราไม่รักษาไว้ก็มีลงนะท่านก็บอกว่านะบางคนก็คิดว่า เราเกิดเป็นคนต่อไปจะต้องขึ้นขึ้นขึ้นอย่างเดียวจึงจะเป็นนิพพานก็อันนี้ก็ไม่ใช่นะเราก็ต้องทำนะถ้าใครทำก็ได้นะใคร ถ้ารักษาไว้ก็ได้นะถ้าไม่รักษาไว้ นะมีเสื่อมไปอยู่ในใจนะสิ่งที่เราเคยเข้าใจนะความเข้าใจกันนั้น ก็หายไปได้นะนั่นก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็ไม่มีตัวไม่มีตน ไม่เที่ยงนะขณะก็มรรคก็ไม่เที่ยงนะปัญญาก็ไม่เที่ยงนะอะไรก็ เราก็ต้องรักษาไว้ให้ดีนะ ต้องทำความเพียรว่าให้รักษาไว้ในใจเพราะเรารักษาไว้ในใจ ให้ไปถึงพระโสดาบันนะเพราะพระโสดาบันก็เอาสบายน้อยหนึ่งแล้วนะพอพระโสดาบันก็นี่แหละมาพอพระโสดาบันก็ เสื่อมไม่เสื่อมแล้วนะไม่เสื่อมแล้วนะ เป็นของท่านจริงๆนะที่ทำมาแล้ว นะเป็นของท่านนะนั่นก็บางทีเราก็บางทีได้แค่นี้บางทีได้แค่โสดาบัน นะแต่อัน ก็ที่พระพุทธเจ้าบอกว่านะบางคนก็ แค่โสดาบันอันนี้โสดาบันก็ชนะเป็น ใหญ่กว่า จักรพรรดินะใหญ่พุทธเจ้าบอกนะมันใหญ่มากจริงๆนะพระโสดาบันเป็นคนที่หายากที่สุดในโลกนะ เพราะว่าเนี่ยก็มันดับทุกข์แล้วนะก็มากที่สุด7 ชาติแล้วก็ จะได้ถึงนิพพานแล้ว อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่เลยนะเป็นยิ่งใหญ่จริงๆนั่นก็เราก็พอได้ถึงจุดนั้น ก็พระโสดาบันก็เป็น ก็อยู่ในมรรคแล้วมันเมื่อว่าก็มรรคก็เจริญในใจ ก็มาทำความเพียรมาแล้วจึงถึงนั้นนะเมื่อเครื่องก็ติดแล้วนะ เครื่องสตาร์ทแล้วนะเครื่องสตาร์ทแล้วเครื่องสตาร์ทแล้วก็ไปถึงพระนิพพานแล้ว นะนั้นก็เราก็ ต้องไปพยายามให้ทำให้ อยู่ในธรรมะตามที่เราเข้าใจให้ดีที่สุดเลยนะ ไม่เป็นไรไม่ต้องคิดว่าเราจะโอ้ เราจะตายไหมจะพระโสดาบันก็ไม่ต้องคิดไปแบบนั้นนะไม่ต้องคิดหรอกนะเราก็ทำตามที่เราเข้าใจเราก็ดีที่สุดแล้ว นะมันก็เกิดตาย ทุกเวลานะ บางคนก็ภาวนาทั้งชีวิตก็ไม่ได้พระโสดาบันแต่ตอนเวลาตายก็ตายนะ พอบางทีก็บางคนก็ ปฏิบัติไปภาวนาไป <coughs> รักษาศีล ทำบุญทำทานภาวนาไม่ได้พระโสดาบันแต่ช่วง ที่ตายนะก็ตายตอนนั้นเลยนะตายตอนนั้นเลย เพราะว่าช่วงที่เราตายใจจะค่อยๆปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละถ้าเราได้ภาวนาในธรรมะเนี่ยนะก็ตายเกิดมรรคช่วงนั้นเลยได้เลยนะนั่นก็เราก็ทำไปเรื่อยๆของเรานั่นแหละ ไม่ต้องคิดว่าเราจะคนอื่นก็ไปไกลหรือเราก็ไป ไม่ไกลหรือว่ายังอะไรก็ไม่ต้องคิดไปอันนั้น ก็แค่เราก็ทำตามที่เราทำนะ รักษาศีลไว้ก็สำคัญก็ทำทานไว้ก็สำคัญนะภาวนาฟังเทศน์ฟังธรรมให้บ่อยๆนี่แหละก็ได้เลยนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ ที่เรามารักษา นะเราก็ได้นะก็น้อยๆก็บางที่ก็นั่นแต่ว่าเราก็มีความสุข นะเรามีความสุขในการอยู่นะเพราะเราอยู่กับพระพุทธเราอยู่กับพระธรรมอยู่กับพระสงฆ์ ทำให้เราก็มีความสุขในการอยู่ทุกวันนะที่เราก็ทำงานก็มีความสุขเราก็อยู่ที่บ้านก็มีความสุขนะนอนก็มีความสุขเดินก็มีความสุขนะ เราอยู่กับเมตตาธรรมกรุณาธรรมมุทิตาธรรมอุเบกขาธรรมนะแล้วก็ นะแบบที่พระเจ้าท่านบอกว่าเราก็อยู่กับเมตตาธรรมนี่นะถ้าอยู่กับเมตตาธรรมบางทีบางคนก็ โอเคมัน ทำมาก็มันรู้สึกว่ามันยากแต่ว่าก็เมตตาก็ทำได้นะง่ายๆนะ เนี่ยเราก็เป็นเพื่อนในเกิดแก่เจ็บตายให้ก็ค่อยสรรพสัตว์อะไรก็ให้มีความสุขนะเราก็คิดไปอันนั้นโอ้นี่ก็แค่นั้นก็พระเจ้าก็ บอกว่านี่แหละมาแบบนี้ก็ สบายแล้วนะ หลับสบายเดินสบาย คนก็รักสัตว์ก็รักนะมีอานิสงส์ของเมตตานะที่เกิดขึ้นมากับเรา นั่นก็เป็นสิ่งที่ ที่เรารักษาไว้อย่างนั้น นั้นในพระพุทธศาสนาเราก็มันมีทางเดินก็หลายหลายทางอยู่นะเราก็เรียกตามที่เรามาทำที่ทุกจริตเราที่ดีกับเรานะบางคนก็เจริญในพรหมวิหารสีได้เก่งเลยนะนี่ก็ ไม่มีเกียรติใครแล้วนะก็มา เจริญในเมตตาธรรมไปอย่างนั้นบางคนก็รักษาศีลเก่งก็รักษาศีลไปอย่างนั้นเรียบร้อยเรียบร้อยเลยนะพาบางอ่อนโอ้เรียบร้อยนะยิ่งพาวัดป่ากับลูกศิษย์ นะถ้าไปเข้าไปใน ไปใส่ หลวงตามหาบัวครูบาอาจารย์ต่างๆที่มันโอ้เรียบร้อยมากๆเลยนะรักษา ศีลไว้ให้ดีข้อวัดก็ ต่างหากอีกนะนั่นก็เดินไปอย่างนั้นนะ บางคนก็ทำบุญทำทานเก่งนะทำบุญทำทานเก่งนะพอมีโอกาสทำก็ทำนะพอมีโอกาสทำก็ทำนะเป็นอย่างนั้น นั่นก็เราก็เรียกทางไปก่อนนะตอนสุดท้ายก็เราก็เจอกันนั่นแหละเราก็เจอกันเพราะเราก็ต้องร่วมกันอยู่ในธรรมะนะ แต่ว่าเราก็ไปทางไหนทางไหนก็แล้วแต่คนนะนั่นเราก็ขึ้นภูเขาบางคนก็มาทางเหนือบางคนก็มาทางใต้บางคนก็มาจากตะวันออกบางคนก็มาจากตะวันตกนะและสุดท้ายก็เจอกันคำปอนนี่แหละนะเราก็เจอกันคำปอนนะ นั้นก็เราก็รักษาไว้อย่างนั้นนะก็ขอให้ญาติโยมในทุกๆคนรักษาไว้อย่างนั้นทำให้ทุกวันนะเราให้มีความเจริญเดี๋ยวก็ไม่เสียดายนะเราก็อยู่กับพระพุทธศาสนาก็มีแต่ความเจริญไม่มีเสียหายนะแล้วเวลาตายเราก็ดีใจไปหมดเลยเนาะอย่างนั้นก็วันนี้จะเทพอสมควร จะไปตั้งใจรับพร ยะถาวริวหาปุรา
กราบลาพระสงฆ์นะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
อ้าวสุขภาพแข็งแรงรวยรวยรวย
สาธุ